ช่วงนี้มันยังไงกันครับทุกท่าน โอ้โห นะครับทนายธรรมราช นะขุดรัวๆนะเป็นอะไรกับพี่หนุ่มหรือเปล่าทุกท่าน เหมือนโกรธมาตั้งชาติปางก่อนหรือยังไงนะ โอ้โหล่าสุดนี้ครับทุกท่านเอาอีกแล้วนะครับ ขุดออกมานะครับคอร์ส98 บาท จริงๆผมเคยเห็นนะคลิปนี้เคยเห็นอยู่ มันก็นานมาแล้ว นะครับ แต่ว่า เหมือนนะพี่หนุ่มก็มีการชี้แจงไปแล้วนะประเด็นนี้นะครับผม แต่ว่าเอาละในธรรมราชก็งัดออกมาแล้วนะครับ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมกับคอมเมนต์ทีเนี้ย มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมให้ทุกท่านฟังคลิปก่อนนะว่าคลิปนี้คอร์ส98 บาทเนี่ยมันคืออะไร นะครับ เดี๋ยวนะ เปิดเสียงก่อน
นี้สำคัญนะฮะใครก็ตามแต่นะครับที่อยากจะขายของบนออนไลน์พ่อค้าแม่ขายทั้งหลายแล้วทำไม่เป็นฟังวันนี้ให้ดีๆนะคุณมีโอกาสที่จะขายของออนไลน์ได้แบบง่ายๆเลยนะครับวันนี้ครับพูดคุยกับอาจารย์สวยสอนออนไลน์ครับคุณณัฐประสรฉัตรธนสรครับสวัสดีครับ
สวยสอนออนไลน์
สวัสดีอย่างนี้สืบเนื่องมาจากมีคนทักมาเยอะค่ะพี่หนุ่มว่าเราขายออนไลน์ยังไงทำไมมียอดเติบโตหลายร้อยเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เลยมีเปิดสอนคอร์สพิเศษออนไลน์6เสาเข็มหลักแบบจับมือทำ6วันพลิกชีวิตในราคาเพียง98 บาทค่ะ
ฮะ เดี๋ยวนะเอาใหม่สิ ธรรมดาสอนใน 9,000 กว่า
ถูกต้อง
9,000 เท่าไหร่นะ
9,800 ค่ะ
9,800 บาทในคอร์สของอาจารย์สวยที่เขาสอน
ค่ะ
แต่วันนี้มาออกรายการเราแกบอกว่าเดี๋ยวสอนให้คิดเงิน98 บาท
ใช่ใครพลาดนี่บอกเสียดายมากเลยสำหรับคอร์สนี้
นี่พี่อยากเรียนเลยนะ
<laughs>
เรียนเรื่องจริงผมฟังแล้วอยากเรียนเลย
สำคัญคอร์สนี้ต่างจากคอร์สอื่นตรงที่ว่าอาจารย์ที่มาสอนนะคะพี่หนุ่มจะเป็นคนที่ทำและมีผลลัพธ์จริงๆไม่ได้จำจากตำรามาสอนและใครที่เรียนไม่ทันก็มีคลิปย้อนหลังให้ด้วย
ปกติเวลาที่เขาสอนเวลาเข้าคอร์สของเขาเนี่ย 9,800 บาท วันนี้คุณไม่ต้องจ่ายนะฮะคุณดูรายการเราคุณจ่ายแค่98 บาทเท่านั้นเขาสอนให้คุณแบบเต็มคอร์สเหมือนกันคุณได้เรียนรู้แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันในการขายทุกสิ่งทุกอย่างพูดจริงๆเพราะผมฟังแล้วผมอยากเรียนเลย
มาก
ผมนี่เป็นคนที่โง่แล้วไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน
เริ่มได้ค่ะวันแรกก็ไม่มีใครเป็นค่ะออนไลน์มันไม่ได้ยากแค่เราไม่รู้เฉยๆ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ก็ ถ้าความลักษณะนี้จริงๆอ่ะผมว่ามันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายนะก็แค่สอนให้ความรู้อ่ะเหมือนกับผมอย่างเงี้ยผมมีความรู้ด้าน ยูทูบเบอร์ใช่ไหมล่ะผมจะเปิดคอร์สเนี่ยเหมือนบอสโจเห็นไหมบอสโจก็เปิดคอร์ส สอนเกี่ยวกับการทำช่อง YouTube ไหมอย่างเงี้ยผมก็มีความรู้เกี่ยวกับการทำช่อง YouTube ผมก็เปิดได้คอร์สละแสนก็ได้ถ้ามีคนมาเรียนอ่ะนะไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับเราให้เป็นความรู้ไง ให้เป็นความรู้เราก็เอาค่าจ้างนะครับผมโดยการแบบเราคิดค่าสอนนะอย่างเงี้ย นะครับ100,000เนี่ยจอนนี่คิดค่าสอน100,000อย่างเงี้ย ใครอยากเรียนก็เรียนใครไม่อยากเรียนก็ไม่เรียน นะครับแล้วการสอนนั้นก็ให้เป็นความรู้ไป ความรู้ตามที่สอนไป มันไม่ใช่ลูกโซ่นะครับผมมันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ในความเข้าใจของผมนะ ถามว่าผมเคย ทำคอร์สไหมผมก็เคยทำนะตอนนั้นก็ สอนให้กับFC ผมนี่แหละนะครับผม นะครับ ก็เคยเหมือนกันแต่มันก็นานแล้วหลายปี นะครับผม เรียนรู้เกี่ยวกับการทำช่อง YouTube อะไรอย่างเงี้ย ผมก็มีความรู้ด้านนี้ผมก็ถนัดนะ ถ้าใครอยากเรียนก็มานะคอร์สละแสนกับจอนนี่ <coughs> นะอ่ะก็มันมีประเด็นตรงไหนครับทุกท่าน ก็ทางธรรมราชนี่เขาใส่หัวข้อนะว่า98 บาทออนไลน์พลิกชีวิต อยากรวยให้ติดต่อผ่านบอสกรรชัย เอ๊ะ มันจริงหรือครับนี่อย่างนี้นะครับผม ก็ แต่ว่าใส่หัวข้อนี่มันก็ ยังไงอ่ะทุกท่าน <laughs> อยากรวยให้ติดต่อบอสกรรชัย นะครับผมว่า คือถ้าแบบนี้ผมว่ามันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะเอามาแซะแบบนี้นะครับแต่ก็ มาดูคอมเมนต์กันที่นี้ทนายตุ๋ยทุกท่าน ทนายตุ๋ยนะครับวันก่อนจะมาคอมเมนต์กับช่องจอนนี่เลยจอนนี่ใจเย็นๆ เดี๋ยวพี่ตุ๋ยเดี๋ยววันก่อนผมจำได้พี่ตุ๋ยมาเตือนผมนะว่าจอนนี่ใจเย็นๆนะครับ นะให้ความเงียบความนิ่งมันสยบบ้าอย่างนั้นอ้าวแล้วพี่ตุ๋ยมาคอมเมนต์อย่างนี้ว่าหมายความว่ายังไงเดี๋ยว เดี๋ยวเรากดไม่ไป มาแล้ว ทนายมาล่าก็แปะลิงก์นะครับผมแปะลิงก์เฟซบุ๊ก ให้ไปดูนะครับอายุน้อยร้อยล้าน นะครับ
ให้เข้าใจก่อนว่ายุคนี้เขาเรียกว่า shoppertainment ละ
นี่ว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยสอนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์สวย นะครับ นะ ขอแค่ไม่เป็นลูกโซ่ไม่มีปัญหาหรอกครับทุกท่านแม่งจะเปิดคอร์สสอนอะไรออนไลน์มันมีกันหมดไง นะครับเห็นไหมขายคอร์สเกี่ยวกับ การสอบบรรจุครูมีเยอะแยะเห็นไหมครับผมมันก็สอนได้ก็คือให้เป็นความรู้ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกโซ่เนี่ยอันเนี้ย โดนนะครับผม ไม่รอดหรอกถ้าเป็นลูกโซ่นะครับ ก็ต้องไปดูนะว่ามันเป็นลูกโซ่หรือเปล่าถ้าไม่เป็นก็คือไม่เป็นแต่ถ้าสอนแค่ให้ความรู้เฉยๆนะครับเกี่ยวกับการทำออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยสอนการทำ TikTok เงี้ยใครอยากจะเปิดคอร์สสอนเกี่ยวกับ TikTok ก็เปิดไปใครอยากจะสอนเกี่ยวกับ Facebook ก็สอนไปใครอยากจะสอนเกี่ยวกับ YouTube ก็เปิดไปอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ ทำตรงนี้ นะเพราะว่า เดี๋ยวนะ
ศาลจังหวัด
เอาเดี๋ยวนะ
วันนี้สำคัญนะฮะใคร
มันเลื่อนไป ครับทุกท่าน เดี๋ยวปิดเสียงไว้ก่อนเวลาคลิปมันเลื่อน มันเด้งนะครับผม ทีนี้ น่าสนใจตรงที่ว่าพี่ตุ๋ยนี่แหละครับทุกท่านพี่ตุ๋ยมาคอมเมนต์ทีเนี้ย พี่ตุ๋ยบอกว่า อะไรนี่ พี่หนุ่มเขาไปพูด ตั้งแต่เปิดประเด็นดิไอคอนแล้ว ช้าไป หิวมากนะ วันนี้ไม่มีนักข่าวไปทำข่าวที่ สำนักงานอัยการหรอ เดี๋ยวจัดให้อีกหนึ่งคดีว่าอย่างนั้น นะครับ ก็มีคนไปกดไลค์ให้กำลังใจ180 100 180 148นะครับผมมันพูดผิดพูดถูกนะฮะ ตื่นเต้นอุ้ยยุง นะครับ ทนายธรรมราชก็ อดที่จะคอมเมนต์ไม่ได้นะครับผมก็ไปคอมเมนต์ต่อเลยนะครับ คอมเมนต์2เมนต์เลยนะ เม้นต่อพี่ตุ๋ยไปนะเม้นแรกบอกว่า ชี้แจงแล้วไงครับเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ไปมอบให้กับบก.ปคบ.นะครับประกอบสำนวนคดีพรุ่งนี้ 14:00 น. นะครับ พรุ่งนี้เหรอ14เหรอ ผมก็ยังไม่ค่อยหายเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ผมว่างหรือเปล่าว่าพรุ่งนี้16เหรอ คือผมติดนัดรับของอะนะครับ ผมนัดรับของวันที่17วันที่16เนี่ย มันมี2ช่วงนะครับผมถ้าเขามาส่งของเนี่ยก็คือผมจะกลับร้อยเอ็ดเลย นะครับก็คือเสร็จธุระตรงนี้ผมก็จะกลับร้อยเอ็ดเลยนะครับ18ผมก็จะไปที่ สระแก้วนะ ครับ แต่ว่าคือ นี่แหละผมติดตรงนี้แหละว่าเอาจะเคลียร์ตรงนี้เสร็จพอดีผมสั่งของไว้นะครับก็นัดรับของก็ไว้16กับ17วันพรุ่งนี้ก็วันที่16นี่16นี่เขาจะมาประมาณ น่าจะเที่ยงบ่ายเลยอย่างเงี้ย บ่าย 2หรืออยากไปจังเลยอะนะ ฟ้องมาก็ฟ้องกลับนี่นะครับผมทางทนายธรรมราชก็ท้าทายกันเกิดขึ้นนะครับผมฟ้องมาฟ้องกลับว่าอย่างนั้นโอ้โหไม่น่าเชื่อนะว่าจะ มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคือจริงๆทนายธรรมราชเองก็ ไม่น่าที่จะแบบไปโพสต์แซะ พี่หนุ่มอย่างเงี้ยเรื่องแค่นี้นะครับผม ถ้ามีหลักฐานพยานอะไรก็จัดไปเลยนะครับไม่ต้องเอามาโพสต์ เนี่ยครับ มันจะได้แบบไม่มีปัญหานะครับในโลกออนไลน์นะครับผม ก็เกิดดราม่ากันเกิดขึ้นครับทุกท่านคนก็ไปเชียร์ใครให้กำลังใจทนายธรรมราชก็ไปเชียร์ธรรมราชใครให้กำลังใจพี่หนุ่มก็เชียร์พี่หนุ่มแหละนะแต่ดูแล้วเนี่ยธรรมราชเป็นคนโพสต์แทนที่คนจะเชียร์ธรรมราชเยอะกลับไปเชียร์พี่หนุ่มเยอะ <laughs> เราไปเชียร์ทนายตุ๋ยเยอะอีกต่างหาก แต่โพสต์นี้คนก็กดไลค์500นะ500แต่ว่าคนกดขำอ่ะ227ก็ครึ่งต่อครึ่งนะ
ก็ตามแต่นะครับที่อยาก
เอาเดี๋ยว
จะขายของบนออนไลน์พ่อค้าแม่ขาย
นะอ่ะก็ติดตามกันตอนต่อไปครับทุกท่านว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะมีคดีอะไรกันหรือเปล่านะฮะ แต่น่าสนใจตรงที่ว่าทนายธรรมราชจะรวบรวมพยานหลักฐานตรงนี้ไปมอบให้กับบก.ปคบ.นะครับ นะ โอ้โห สุดๆเลยครับทุกท่านช่วงนี้นะแต่อย่างว่าแหละช่วงนี้ทนายธรรมราชเนี่ยไม่ค่อยมีในสื่อเท่าไหร่นะไม่ค่อยมีชื่อในสื่อ นะครับ อ่ะบก.ปคบ.ก็ว่ากันไปอ่ะนะ ผมก็ติดตามอย่างใกล้ชิด นะครับโอเค ก็ ถ้าผมไปได้ผมก็จะไปแต่คิดว่าน่าจะไปไม่ได้หรอกเพราะผมติดอันนัดอันนี้แหละ แต่ดูก่อนถ้าเกิดว่า พรุ่งนี้เข้ามาส่งของนะ เข้ามาสักเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยก่อนเที่ยง หนึ่งรายการอีกหนึ่งรายการผมก็อาจจะยกเลิกก็ได้ นะครับมันก็ไม่ได้สำคัญสักเท่าไหร่ นะ เพราะว่าผมก็ ตั้งใจจะเตรียมของกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อยู่กรุงเทพไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวป่วยก็ป่วยแล้วก็ ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปเป็นจบอย่ากดข้ามนะครับทุกท่านนะ สวัสดีครับ